ฮ้อนบ่
กิน สวัสดีครับยายอ้ายทุกคนมากินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ะ
มากะเพราปลาหมึกกับไข่ดาวคนละหน่วยพี่น้อง อืม ไข่ดาวยั่วๆจ้า
เทปโต๊ะเขาให้ลูกอีกเนี่ยเฮ้ย
นาง
นั่งลงจ้ะ
นางลง อืมกินแมมแมม มาพี่น้อง กินแต่เช้า เวลาสิพาไปหาหมอ
จ้ะ
จ้า
จ้า
จ้า สวยงามมากค่ะ
กิน
เฮ้
เผ็ด นี่นี่ของหนูหนูหนูไม่เผ็ด กินจ้ะ กินข้าวนำกันได้จ้ะพี่น้อง กินแต่เช้าเนี่ย เพราะว่าหมอนัดแต่เช้า
กิน พาข่อยกินข้าวแต่เช้า อืม ตื่นขึ้นกินรถได้เลย
เฮ็ด
ล้างหน้าแปรงฟันเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ทันอาบน้ำมันหนาว
จ้า
ตา
จ้า
จ้า
จ้าป้าปานั่นน่ะ
ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว
จนว่าแพ้ซักผ้าแล้วๆแล้วพี่น้อง
อืม ตื่นเช้าก็ได้เวียก
เฮา
อืมเขา
มันมีไผอยู่เด้อลูก
อืม
อิหยัง
ปลาหมึกอันนี้ผัดกะเพราแซ่บเลย
เด้อ แซ่บหนังมันกรอบๆนะ
มัน มันบ่เหนียวไหม
อืมมันกรุบๆ
เออซื้อมาไว้อีกก่อนนะ
ยำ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 
ซื้อมาแช่ตู้ไว้ อยากกินก็เฮ็ดกิน เฮียนเจ้าของ
ขอกินข้าวแต่เช้าพุ่นเดะนี่
ยังลูก
หือกินข้าวอย่าเฮ็ดอย่าเล่น
ยำยำ
นอนเด้อ พอสิกวย
อยู่กับพ่อจ๋าเด้อ ถูกบ่
ยำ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 
นั่งต้องกินดีๆ เอิ้นป้าปานานากินได้ไหม กินข้าวนำเนเน่เด้อจ้า
เสียงไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน
ปื้อ
ป้า ว่างระเบิดบ่ลูก
กินทั้งปากออกทั้งดาก
อืม มื้อคืน กินเทิงบักส้มกินเทิงข้าวแม่ป้อน แต่หน่อยมากินข้าวอีกแค่ว่าบ่ให้กินเลย
กินนมอีกกินนมอีกกล่องหนึ่ง
อืม แต่หน่อย แต่หน่อยมากินข้าว
สิกินนำพ่ออีกไหมพี่น้อง
สิกินนำตาหน่อยอีก แม่เพิ่นเลยบ่ให้กิน ย้านฮาก ย้านเอีย
ตอนยังกิน นี่เนี่ยกินได้เบิดมื้อ สิกินน้อยกินหลายส่ำนั้นแหละจ้ะ
กินเลยผักน่ะ
กิน
อืม
อืม
ปากพ่อเผ็ด อืม อืมกิน
เฮ็ดหยังซั้น
กิน
กินหลายหลายสิได้ใหญ่เป็นสาว มาช่วยแม่เฮ็ดแล้วกับข้าว
อืมกิน
แม่ท่ากินฝีมือเนเน่อยู่เดะ ว่าสิแซ่บบ่
อืมอืม อืมเอาไหมเอาไหม
อืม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 
ไม่ต้องหยิบเอาไหมเลย
เอาช้อนนี่แหมตัก ช้อนถือไว้เฮ็ดหยัง
ยำยำยำ
กินได้สอกโหดพี่น้องเอ้ย ปล่อยแล้วบ่อยาก จักหน่อย จักหน่อยเอานี่นี่ บ่มีเวลากินนะแพ้ว่าก็สิอาบน้ำไปหาหมอ เฮ็ดให้มันแล้ว
กินให้มันแล้วโลด
อืม
อือ เจ้าบ่สำบายบ่
เป็นหยัง
ข้อย ได้ยินเสียงเจ้าฮากสองรอบ
ข้อยกินข้าวอิ่มหลาย
อืม
นอนบ่ได้เลย
ข้อยว่าอยู่ คือสิแน่นน่ะท้องน้อข้อยว่า ข้อยคิดอยู่ โอ้ เสียงคือสิแน่นท้องน้อ คือ ลุกออกมาเหี่ยวมาหยังน้อข้อยว่า จักหน่อยหนึ่งเสียงเพ้อบ่ คือค้างเอ้ย
พอหนาว
ปาดผ้าห่มกับพื้นบางไง
ห่มกับฮ้อน
อืม
เปิดพัดลมเฉยเลยเนาะ
อืม
อืม
ข่อยบ่เปิดเนี่ยข่อยหนาว
ไม่ต้องเปิดดอก
เดี๋ยวนี้ข่อยสิเสียค่าไฟถูกอยู่ พอพอ กินของตัวเองอะ
อืมอืม
พอแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้นะคะ อันนี้แม่จะเอาไว้กินสลัด
อืมกินกินกิน อืมย่างใส่กัน
ไม่ใช่
ตักกินตักกิน ตักกินจ้ะตักกิน โอ้ย
เดี๋ยวต้องกินไหมพี่น้อง
เอาน้ำให้ลูกกินได้พอ
อืม
กินน้ำค่ะกินน้ำกินน้ำ
อืมกินนะ จับเอาจับเอาจับเอาหัว ปล่อยอิ่ม
ไปพัดแล้วกินข้าวเช้าเช้าโพดพี่น้อง เราก็สิบ่ทันได้หิวเนาะ เอา นั่นนั่งลงค่ะนั่งลง
เป็นยังไง
ไก่ หิวบ่หิวก็ต้องกินแล้วพี่น้องอาหารเช้า อาหารเช้าเป็นอาหารที่ต้องกินเด้ยามมื้อแลงบ่กินบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง อาหารเช้านี่ต้องกิน
เนี่ย
จ้ะ
พวกกวาสิบอยยังไง
เอื้อนหยังข่อยอีก หึ
อ่า เริ่มแล้ว สมองเตรียมแล้ว
โอ้ย ข้าวเขามีให้กินบ่กินไปเก็บกินกับโต๊ะ
กินได้แล้วลูกกินได้นอน
ปาด
นอนใจล่ะ
นอนตากแดด
นี่บ่
อืม จังนอนโดน กลัวจะขาดระยะ มื้อวานเนี่ย เน่ๆนอนตั้งแต่แปดโมง แปดโมงครึ่ง จนว่าฮอดเที่ยงพี่น้อง แพ้กล้วยบ่ให้
อีหลาเชอยากนอนหรือบ่ ลงมา
แม่บ่ทันได้ส่งนม
เดี๋ยวเล่นก่อน เล่นให้มันเทียเทียก่อน กินกินน้ำหรือบ่
เห็นอูบ่ได้เลยสิไปนอนอย่างเดียว
อีนอนเนี่ยนะ แม่มเดี๋ยวแม่ส่งให้แม่มมาสั่น ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจังนอน